ราขาวเยอะมากเนี่ยเพื่อนๆดูเห็นไหมครับนี่ สวัสดีตอนสายๆครับเพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักครับ วันนี้เราจะมาลงเอา ต้นผักนะมาลง ในกระถางนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวิธีทำทำยังไงนะ เราไปดูกันนะเพื่อนๆวันนั้นมีหมักดินเอาไว้นะ หมักมาได้สัก สามสี่ วันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าดินหมักนี่เป็นยังไงนะเราหมักในกระถางนะเพื่อนๆหมักให้ดูไปแล้วนะคือถ้าเรามีพื้นที่น้อย เราก็หมักแบบน้อยๆถ้าเราหมักเยอะมันจะมันจะกะปริมาณไม่ถูกแต่วันนั้นทำคลิปให้แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีราขาวไหม ถ้ามีราขาวถือว่าสุดยอดมากๆ โอ้โหเพื่อนๆราขาวเต็มเลยนะนี่ เห็นไหมครับ มีหกกระถางนะนี่เดี๋ยวดูก่อนโอ้ยแดดแรง ราขาวเยอะมากเนี่ยเพื่อนๆดูเห็นไหมครับนี่ ขึ้นมาเต็มเลยราขาว แสดงว่าดินเขาเนี่ยได้แล้วโอเคแล้วนี่มีทุกกระถางนะเพื่อนๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวผม จะย้ายไปตรงนู้นดีกว่าเพราะตรงนี้แดดร้อนมากๆเลยเดี๋ยวไปดูวิธีการ เอาผักลงกันนะเพื่อนๆนะ ผักบุ้งก็งามมากๆเลยกินไม่ทันเลยเพื่อนๆโอ้โห ตอนนั้นเด็ดไปรอบนึงแล้วนี่กำลังขึ้นมาอีกแล้ว มีสามแถวนะเพื่อนๆผักบุ้ง แถวนู้นยังไม่ได้แตะต้องเลยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ไอ้นี่ย้ายย้ายต้นผักลง ลงกระถางกันนะเพื่อนๆนะ ตั้งกล้องก่อนนะครับ เสียงไม่รู้จะเป็นไงบ้างเสียงชอบมีการผิดพลาด นี่นะเดี๋ยวผมจะ วางไม้ก่อนนะเพื่อนๆ คนเดียวนะมันก็บางทีก็ไม่ถูกใจทุกคนนะเพื่อนๆนะก็ขอโทษด้วย แดดกำลังร้อนเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง เพื่อนๆบอกบางทีไม่เห็นว่าตอน ใส่กระถางอยาก ให้เข้าไปใกล้ๆ ใกล้ๆมันจะ ไม่มีคนจับไมค์ให้นะเพื่อนๆ บางทีมันก็ไม่สะดวก ถ้ามีคนถือกล้องให้นี่จะดีมากๆเลย แต่เดี๋ยวอย่างนี้น่าจะเห็นนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวลองดู เมื่อกี้ลองเทสแล้วมันก็ได้อยู่นะ แต่เอาจริงมันจะเห็นขนาดไหนนะ นี่นะเป็นผักที่เราเพาะไว้นะเพื่อนๆ มองเห็นไหมครับนี่ ก่อนที่ผักจะได้ต้นละเป็นกิโลกิโลนะ เขาก็เริ่มจากต้นเล็กๆนะเพื่อนๆนะ เนี่ยเราก็ต้องอนุบาลเขาก่อน แต่เมื่อไหร่ที่เขาเริ่มโตเนี่ย เขาจะโตเร็วมากๆ มองเห็นไหมเดี๋ยวนะ สายใหม่สายใหม่น่าจะพอได้อยู่ เราจะใส่กระถางละสามต้นนะเพื่อนๆ โอ้โหราขาวเยอะมากๆเลย ตอนนี้น่าจะมองเห็นหน้าราขาวนะ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูดีกว่า ดินหมักนะดินหมัก ราขาวเนี่ยจะเป็นปุ๋ยของพืช เห็นไหมเพื่อนๆนี่ราขาวเต็มไปหมดเลยนะ หมักมาได้สัก สามสี่ วันแล้ว คือเราหมักเตรียมไว้เพื่อจะมาลงผักชุดนี้นะเพื่อนๆ แต่ว่าทำเป็นตัวอย่างสักนี่ สอง สี่ หกกระถางก่อนนะ เดี๋ยวผมอาจจะไปทำต่อ ขอโทษนะครับ กล้องไหวไปหน่อย ไวไปหน่อยหรือเปล่า เอานะ ขอตั้งนะ จะเห็นไหมนะ ปรับนิดนึงนะเพื่อนๆนะ เอาให้เห็นทั่วๆกัน โอเคนะ แม่กลัวไม่เห็นยังเลย แต่เมื่อกี้ลองเทสดูแล้วมันก็ได้อยู่ เรื่องสายนี่ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย นี่นะ เราก็คุย คุยให้เป็นหลุมนะ เดี๋ยวเราก็ตักผักขึ้นมาใส่ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำ ดินก้อนเอาออก ใส่หลุมละสักสามต้นนะเพื่อนๆสามต้นเดี๋ยวเขาโตแล้วเราก็ถอนทีละต้นเอาต้นเล็กออกก่อนเพื่อให้เหลือต้นเดียว สามต้นก็พอ เขาเริ่มโตมากแล้วมันจะตักยากนิดนึง สามต้นสามต้น ที่จริงน่าจะต้องย้ายเร็วกว่านี้นะเพื่อนๆแต่มันไม่มีเวลาเลย แล้ววันนี้ถ้าไม่ย้ายเดี๋ยวเขาจะยิ่งโตก็จะยิ่งย้ายยากมากๆ นี่ลงไปสามต้นนะเพื่อนๆนะนี่ คุยดินให้เป็นหลุมหน่อยนะ ดินเราหมักไว้มันจะมีปุ๋ยในตัว ไม่ต้องไปพรวนแล้วเพราะว่าวันนั้นเราหมักไว้แล้ว มีพวกกิ่งก้านกระถินด้วย นะ ก็เอามาสามต้น มันจะติดกันเป็นพืชเลยเราก็ต้องค่อยๆแกะมันออกมา จะยากนิดนึง แต่ก็ไม่เกินความสามารถ <laughs> โอ้โห ต้องถนอมมากๆเลยเพราะเขาต้นเล็ก เขาอาจจะกระทบกระเทือน มันกระเทือนอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะไม่มากก็น้อย แล้วเรามาดูกันนะว่าเขาจะโตไหม ทนุถนอมยิ่งกว่าไข่ นี่ เดี๋ยวจะเอามาดูให้ดูใกล้ๆนะตอนนี้มันมันจะไกลนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ ต้นอะไรคอยมาลุ้นกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเขาโตนะ ถ้าเขาโตเขาจะโตเร็วมากโตแบบวันต่อวันนะแต่ตอนนี้เขาอาจจะชะงักการเติบโตไปสักนิดนึงเพราะว่าเราไปขยับเขา ขยับขยายเขาที่จริงเราต้องทำก่อนหน้านี้นะถ้าต้นเล็กๆมันจะทำงานง่ายไงเพื่อนๆรากเขาจะไม่ค่อย มีปัญหาตอนนี้รากเขานั่นละ อืม ตักขึ้นมา ให้ได้สักสามต้น แล้วเดี๋ยวพอเขาโต เราก็จะเลือกต้นเล็กออก อันนี้ต้นเล็กไม่เอาเล็กไป พอเขาโตเราก็เลือกต้นเล็กออกทีละต้นทีละต้นแต่ระหว่างที่เราเลือกต้นเล็กก็ต้องกินได้แล้ว เราก็เอาต้นเล็กๆไปกินก่อนแล้วต้นใหญ่ๆก็เหลือไว้ เพราะว่าต้นใหญ่เขาจะต้องได้โตต่อไปนี่ สามสาม เดี๋ยวนะเพื่อนๆขอโทษนะแป๊บนึง ขอโทษทีนะเพื่อนๆอ่ะเรามาต่อพอดีมี มีญาติมา มาต่อกันนะ <laughs> ทำงานคนเดียวก็อย่างนี้นะเพื่อนๆนะ อันไหนไม่ดีผมก็ขอโทษด้วยนะ ไม่ต้องเอาไปใช้นะอันไหนดีก็เอาไปใช้นะเพื่อนๆนะ เรามาแบ่งปันความรู้กัน ติชมได้นะแต่ห้ามต่อว่า มีบางคนต่อว่ามาแต่ก็นั่นแหละ ติชมก็เราก็จะแก้ไขแต่ถ้าต่อว่า ไม่แก้ไขนะเพื่อนๆนะ ใส่ไปเลยโอ้นี้อันนี้ติดมาสี่ต้น ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อนเพราะว่า โหเสียดายจังอ่าลงมาตรงนี้ก่อนดีกว่าเอาสามต้นพอ สามเออสามต้นสามต้นโอ้ยต้นเขาเล็กเราต้องทนุถนอมมากๆเลยเพื่อนๆ อันนี้ หกกระถางนี้ไม่ได้ผสมปุ๋ยนะเพื่อนๆนะ เราจะยองลองไม่ไม่ให้ปุ๋ยดูที่จริงอ่ะถ้าเราจะ ให้ดีอ่ะเราก็จะผสมปุ๋ยไปเลยพอเขาลากเขาออกมาเนี่ย ก็จะได้ปุ๋ยเลยแต่ตอนเนี้ยเรา ดินเราดินเก่าแล้วเรามาหมักมันก็จะมีปุ๋ยในตัวแต่อาจจะไม่มากแต่เดี๋ยวเรา รอดูถ้า รากเริ่มเดินใบแตกเนี่ยเราก็จะให้ปุ๋ยนะ ปุ๋ยหมักนะแต่ว่าปุ๋ยน้ำเราก็ต้องให้อยู่เรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ อือหือต้องถนอมมากๆดูเพื่อนๆดูแค่นี้เองนี่ กว่าจะได้เป็นกิโลนะเดี๋ยวคอยมาดูกันนะเพื่อนๆนะ ถ้าเขางามนะ มันก็เริ่มจากต้นเล็กๆนะเพื่อนๆนะ ต้องทนุถนอมเดี๋ยวพอรากเขาเริ่มเดินปุ๊บเขาจะโตไวมากๆโตเอาโตเอาเพื่อนๆไปดูในคลิป เก่าๆที่ทำไว้แล้วนะโอ้โหโตจนแบบกินไม่ทันต้องไปให้เขากินบ้างอ่ะเพื่อนๆถ้าเขาเริ่มโตนะ นี่เรื่องจริงนะเพื่อนๆไม่ได้โกหกนะของมีให้ดูนะเราพูดเนี่ยเราไม่ใช่พูดได้แบบ ไปเรื่อยๆนะพูดแล้วมีของจริงให้ดูนะไปดูคลิปดูนะเพื่อนๆนะ ถ้าพูดแล้วไม่มีภาพประกอบเพื่อนๆก็จะไม่ค่อยเชื่อใช่ไหมมันเหมือนกับการโกหกแต่ของผมมีนะภาพนะ ทั้งภาพทั้งเสียงเพื่อนๆไปค้นดูนะ นี่ละ แค่นี้ก่อน ที่เหลือนี่เดี๋ยวผมไปทำเองไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเพื่อนๆเอาแค่ แค่เป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูว่าเออการปลูกผักเนี่ย ยากไหม ก็ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะมันอยู่ที่การเอาใจใส่ดูแลเขาต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็ รดน้ำ นี่นะ ดินเขาแห้งรดให้ชุ่มเลยนะเพื่อนๆ อุ๊ย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพื่อนๆนะ อันไหนไม่ดีไม่ต้องเอาไปผมจะเก็บเอาไว้นะอันไหนดีเพื่อนๆก็เอาไปใช้นะ น้ำเผลอๆจะไม่พอด้วย น่าจะพอน่าจะพอ อุ้ยน่าจะพอดี เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวผมไปเอามาอีกทีนึงแต่น่าจะพอละ เดี๋ยวนะเพื่อนๆขอโทษทีนะ เป็นไงบ้างไม่รู้คลิปชอบมีปัญหา โอเคเนาะน่าจะได้นะ เราก็ เอาลงข้างล่าง แล้วเราจะพางแดดไว้หน่อยนะเพื่อนๆนะพางแสงแดดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะน่าจะลงแถวนี้แหละแล้วเดี๋ยวหาอะไรมาครอบเอาไว้ ไม่ให้แสงแดดโดนเพราะ วันนี้เราอย่าเพิ่งให้เขาโดนแดดนะ เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็ได้นี่ ต้องหาสุ่มมาครอบ คือ ยังไม่ให้โดนแดดนะเพื่อนๆตอนนี้ พางแสงก่อนเดี๋ยว พรุ่งนี้เราค่อยให้โดนแดด ถึงไหมถึงไหม เอ้ย <laughs> กล้องล้มนี่เป็นเรื่องธรรมดานะเพื่อนๆ ถ้ากล้องไม่ล้มเนี่ยเรื่องแปลกเพราะว่ามันสายมันคอยดึงอยู่เรื่อย นี่แหละ เดี๋ยวผมก็จะเอา ผ้าใบมาคลุมไว้ แค่นี้แหละ ไม่ยากใช่ไหมเพื่อนๆ ดินหมัก แล้วก็เอาผักลง กระถางละสามต้น แล้วพอเขาเริ่มโต ที่กำลังแบบกินได้นะ เอาออกไปหนึ่งต้นก่อน แล้วพออีกอาทิตย์ก็ออกอีกหนึ่งต้นเอาต้นที่เล็กออกก่อนนะเพื่อนๆเพื่อจะเหลือต้นใหญ่ๆเพราะต้นใหญ่เนี่ยยังไงเขาจะงามเราอย่าไปถอนต้นใหญ่ออกนะเพราะต้นเล็กเนี่ยก็คือมันอาจจะเจริญเติบโตไม่เต็มที่อยู่ที่เมล็ดพันธุ์ เอาต้นเล็กไปกินก่อนอาทิตย์แรกนะถ้าเริ่มขนาดนี้นะสักคืบหนึ่งอ่ะ นี่เป็นหลักการที่แบบ เขาทำกันนะ แต่ถ้าปลูกกระถางละต้นเดียวก็ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าแบบเนี้ย เอาต้นเล็กออกไปก่อนพอผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันยังเหลือสองต้นใช่ไหมสามต้นก็จะเหลือสองก็ออกไปอีกต้นหนึ่ง ต้นไหนใหญ่ปล่อยไว้ พอเหลือต้นหนึ่งตอนนี้เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเลยมันจะโตเร็วมากๆเพราะมันเหลือน้อยต้น นะ แล้วเดี๋ยวก็ผมก็จะไปทำที่เหลือต่อเพราะไม่ย้ายไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะแก่มันจะย้ายยาก นี่ยังอาจจะรอดยากนะเพราะว่ารากเขาเริ่มนั่นแล้วไง ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ